สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะวันนี้นะคะจะมาแชร์เป็น วิ่งล่าง3ตัวนะคะซึ่ง เวลาที่เขาคำนวณได้เลข3ตัวเอามาชนกันเนี่ยเขาจะมาตัววิ่ง 100% ดังนั้นในชุดสรุปจะเป็นชุดนี้เป็นหลักนะคะงวดที่แล้วคำนวณได้016มาที่16เลยนะคะเอาชุดนี้มาแบ่งปันก่อนแล้วก็เดี๋ยวแอดมินทำสรุปลาวแล้วก็เดี๋ยวจะลง ไทยสรุปไทยล่างให้ในอีกคลิปหนึ่งเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อแอดมินขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องนะ FC ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มฟรีเพื่อที่จะดูแนวทางชุดสรุปสามารถเข้ามาได้ที่ LINE แอดนี้นะคะ ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะไว้ดูแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวนะคะลาวเดี๋ยวลงให้นะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปลงลาวให้นะคะใครเที่ยวลาวก็ตามได้นะคะรอบที่แล้วก็เข้า80ตรงๆแล้วก็รูด8นะคะเน้นๆเลยนะ แล้วก็เดือนนี้แอดมินทำ mission กับทาง Shopee นะคะจะขอความร่วมมือพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ช่วยแอดมินหน่อยนะคะช่วยกันกด ดูสินค้าในตะกร้าที่แอดมินปักไว้ให้หน่อยนะคะเดี๋ยวในคลิปนี้นะแอดมินจะปักตัวนี้นะคะเป็น KitKat เป็น KitKat รสพีชนะคะน้องไดมอนด์เข้ามาหอมพีชมากเป็นขนมนะคะใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้นะคะแล้วก็อีกตะกร้าหนึ่งก็จะเป็นน้ำมันมวยนะ ตัวนี้มันจะเป็นนำเข้านะคะจะเป็นตัวนำเข้านะ ดูรายละเอียดในตะกร้าเนาะหอมอร่อยนะคะ มา วิธีการนะคะดูสินค้ากดที่หน้าจอจะเจอสินค้านะคะตะกร้าสินค้าอยู่ที่มุมล่างซ้ายกดที่ตะกร้าสินค้าจะเจอสินค้าที่แอดมินปักตะกร้าไว้กดที่ตะกร้านะคะจะเจอลิงก์ของแอป Shopee เข้าไปที่แอป Shopee ได้ถือว่าจบ mission นะคะทุกคนดูคลิปจบแล้วยังไงรบกวนดูสินค้าให้แอดมินหน่อยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยตอนนี้ได้แล้ว2คลิปได้แล้วเหลืออีก10คลิปนะคะคลิปหนึ่งมัน63ละใกล้แล้วนะคะขอบคุณมากๆมาดูกันในส่วนของไทม์ไลน์วิ่งล่าง3ตัวนะคะมาตัววิ่ง1ถึง2ตัวเลยสูตรนี้คือการวิเคราะห์สูตรที่3ชนสูตรที่5นะทุกคนนะ ไทม์ไลน์เขานะคะมาดูนะงวดนี้นะคะชนกันที่267มา23นะ งวดนี้ชนกันที่016มา51นะ งวดนี้ชนกันที่015มา54นะคะงวดนี้ชนกันที่167ออก32หลุดงวดนี้ชนกันที่348มา36งวดนี้ชนกันที่015มา06งวดนี้ชนกันที่056มา50เลยนะคะ งวดนี้ชนกันที่267มา61งวดนี้ชนกันที่059มา87หลุดนะ งวดนี้ชนกันที่278มา22เบิ้ลนะคะ2ตัวงวดที่แล้วชนกันที่016มาที่16เลยนะ ทีนี้เดี๋ยวแอดมินพาทุกคนไปคำนวณนะคะมี2สูตรนะเอาสูตรนี้ก่อนนะคะเข้ามา1ปีหลุด1เข้า1หลุด1เข้า3หลุด1เข้า7หลุด1เข้า5หลุด1ล่าสุดเข้านะคะแอดมินพาไปคำนวณในงวดที่แล้วนะสำหรับสูตรนี้นะคะวิธีการคำนวณนะเราจะนำ หลักแสนนะคะคือเลข7บวกด้วยหลักหมื่น2ครั้ง6บวก6ได้12นะคะบวกด้วยหลักร้อย2ครั้ง8บวก8ได้16บวกด้วยหลัก10คือเลข9บวกด้วยหลัก10หน้าที่2คือเลข7บวกด้วยหลัก10ท้ายที่1คือเลข1นะคะ หลัก10ท้ายที่2คูณ4 4คูณ4ได้16แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่2คือเลข9มองหาคู่10แล้วตัดทิ้งค่ะ1กับ9มีอีกไหมทุกคน ใจร้ายมากนะคะไม่มีแล้วจะได้เป็น7บวก2ได้9บวก6ได้15บวก9ได้24บวก7ได้31บวก6ได้3 17บวก2คงที่เป็น39นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ9จากนั้นนำ9บวก1ได้10บวก1ได้11บวก1ได้12และบวก4ได้16นะคะเลขเด่นคือ90126ออก16เลยนะคะ มาคำนวณกันในงวดวันที่17มกรานะคะเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วมาคำนวณโดยการนำหลักแสนคือเลข8นะ บวกด้วยหลักหมื่น2ครั้ง3บวก3ได้6นะคะบวกด้วยหลักร้อย2ครั้ง7บวก7ได้14บวกด้วยหลัก10คือเลข0บวกด้วยหลัก10หน้าที่2คือเลข4หลัก10ท้ายที่1คือเลข8นะคะหลัก10ท้ายที่2คูณ4 6คูณ4ได้24บวกด้วยหลักหน่วยท้ายที่2คือเลข5นะคะ มองหาคู่10แล้วตัดทิ้งเช่นเดียวกันนะ6กับ4ไม่มีละ แค่นี้นะคะ0จะได้เป็น8บวก8ได้16บวก4ได้20เหลือ4บวก5ได้9บวก2ได้11นะคะดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือเลข1จากนั้นนำ1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก1ได้4และบวก4ได้8นะเลขเด่นคือ1 2 3 4 8นะคะทุกคน มาดูไทม์ไลน์ของสูตรนี้1 2 3 4 8นะคะถ้าเขาเข้านะงวดนี้ออก46งวดนี้หลุดนะคะออก50งวดนี้เข้าออก36นะคะงวดนี้หลุด ออก06งวดนี้นะคะถ้าดูจากไทม์ไลน์เขามีโอกาสมาแล้วถ้ามามักจะมาที่หลัก10ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนดูนะ หลักหน่วยนะคะเขาจะเป็น6กับ0เนาะ มีโอกาสนะคะมาได้6ก็คือ1 6 2 6 3 6 4 6 8 6นะคะคร่าวๆนะ ไม่มีอะไรมากก็คือมีหลักๆเลยถ้าเขาเข้าเขาก็จะมาที่หลัก10 มาคำนวณกันอีกหนึ่งสูตรนะคะสำหรับสูตรนี้เข้ามาแล้ว1ปีเต็มหลุด1เข้า2หลุด1ล่าสุดเข้ารอบนี้ขอให้เข้าอีกนะคะ สูตรนี้นะคะวิธีการคำนวณเดี๋ยวคำนวณงวดล่าสุดเลยเราจะนำหลัก10บนคูณ4อย่างนี้นะ9คูณ4ได้36บวกด้วยหลักร้อยหน่วยหน้าที่1นะคะ4บวก1ได้5บวกด้วยหลักร้อยหน้าที่2คูณ5 1คูณ5ได้5นะคะหลักหน่วยหน้าที่2คือเลข6หลักร้อยท้ายที่2คือเลข4เอาทั้งหมดมาบวกกัน6บวก4ได้10ตัดทิ้ง5บวก5ได้10ตัดทิ้งเหลือ6ตัวเดียวดังนั้นเลขเด่นตัวแรกคือ6จากนั้นนำ6บวก4ได้10บวก1ได้11บวก4ได้15เลขเด่นคือ6 0 1 5ออก16นะคะ มาคำนวณกันในงวดวันที่17มกราเราจะใช้ข้อมูลในงวดที่แล้วนะมาคำนวณนะคะโดยการนำหลัก10คูณ4 0คูณ4ได้0ตัดทิ้งไปหลักร้อยหน่วยหน้าที่1บวกกัน6บวก4ได้10ตัดทิ้งไปหลักร้อยหน้าที่2คูณ5 5คูณ3ได้15แล้วก็หลักร้อยท้ายที่2คือเลข7 5บวก7ได้ ลืมนะคะตัวนี้อีกตัวหนึ่ง คือเลข7เห็นไหม5 35บวก7บวก7 7 2 14บวก5ได้9เลขเด่นตัวแรกคือ9จากนั้นนำ9บวก4ได้13บวก1ได้14บวก4ได้18เลขเด่นคือ9 3 4 8นะคะ อันหนึ่งคือ1 2 3 4 8อันหนึ่งคือ9 3 4 8เขาจะชนกันที่เลข3เลข4และเลข8นะคะทุกคนดังนั้นนะคะล่าง ที่ควรจะติดคือติดเลข3เลข4เลข8นะคะ ทุกคนจำสูตรทำเงินได้ไหม ที่แอดมินวิเคราะห์ว่าจะน่าจะมาล่างนะคะก็คือ เลข3เลข4แล้วก็เลข1จำได้ไหมคะ ชนกันที่เลข3กับเลข4นะคะ ถ้า3กับ4ไม่มามา8 1ตัวเดียวจบอันนี้1 8 1ตัวเดียวจบอันนี้1ตัวก่อนนะคะต่อไปถ้า3กับ4มานะ ถ้า3สถิตินะคะ เลขที่ออกวันเสาร์นะ วันเสาร์วิ่งที่4กับ5นะคะ วันเสาร์วิ่งที่4กับ5นะคะเพราะฉะนั้นถ้า3มาให้ระวังที่3 5ถ้า3มานะคะถ้า4ไม่มานะ ให้ระวังที่3 5 ถ้า3มานะคะ ทีนี้เหลือ4ตัวเดียวเด่นที่สุดนะคะ เหลือ4ตัวเดียว 4แอดมินติดดับทั้ง2สูตรเลยแต่ว่าสูตรดับแอดมินก็หลุดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องติดไว้นะคะแล้วก็มันเด่นมากๆเลยนะคะแอดมินทำสรุปไปแล้ว4ต้องติดไว้นะถ้า4มา4มาได้หลัก10นะคะ40 41 42 43 44 45 46 47 48แล้วก็49นะคะ สุดท้ายนะ นี่นะคะ เลขที่มาได้นะคะ8 1 3 5และ4นะ8 1 3 5และ 4x นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปจะสรุปให้นะคะในส่วนของ2ตัวล่างคลิปถัดไปสรุปเลย นะว่าจะมา4ไหนนะคะ เน้น81เน้น35แล้วก็เน้น4กว่านะคะ อ่ะโอเคสูตรนี้ถ้ามา4 2ตัวนะคะ ถ้ามา2ตัวนะก็จะมี43 48นะคะ ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าสถิติวันเสาร์แอดมินทำข้อมูลแล้วเขาจะติดเลข4กับเลข5ทุกงวด นะล่าสุดเขาไม่มี4กับ5นะคะในสถิติเลขที่ออกวันเสาร์เพราะฉะนั้นมีโอกาสมาที่4กับ5นะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมด4เด่นที่สุดนะคะ ถ้า5มาก็ไม่ยากก็คือ3 5นะ อ่ะแคปไว้นะคะ5 4 3 2 1 0ถ้า4มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะว่าจะตัวไหนดีทีนี้นะคะทุกคนนะอย่าลืมนะคะก่อนจากการกดดูสินค้าให้แอดมินหน่อยวิธีการก็คือกดที่หน้าจอนะคะจะเจอตะกร้าเล็กๆทางซ้ายมือกดที่ตะกร้าเจอสินค้ากดสินค้าเข้าแอป Shopee นะคะเข้าแอป Shopee ได้ถือว่า จบ1คลิป1 mission ดูแค่สินค้าเดียวก็ได้ไม่ต้องมีออเดอร์นะคะทุกคนหรือถ้าใครมี plan จะสั่งซื้อสินค้าก็สามารถกดสั่งได้จากตรงนี้ได้เลยขอบคุณทุกคนมากๆนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าในวันที่17 มกราคมนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้มีสินค้ามาป้ายยาอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันมวยนะ ใครเคยเห็นน้ำมันมวยในรูปแบบครีมบ้าง นี่แอดมินเห็นครั้งแรกที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็เลยไปตามหานะ เดี๋ยวให้ดูนี่เนื้อของเขานะ ปกติเราจะเจอน้ำมันมวยในรูปแบบของเหลวใช่ไหมคะ สีเหลืองๆเนาะ จะบอกว่าแบบครีมใช้ดีไม่แพ้กัน ไม่มันซึมไวนะคะ ตัวนี้ใช้เอง ใช้ดีมาก ดูเนื้อเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อเขานะ นี่ จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะ เย็นๆแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะคะ ทาไปเลยนะคะ ใครมีอาการปวดเมื่อยนะคะ ปวดขา ปวดแขนนะ ทาไปเลย ส่วนใหญ่จะปวดขา ส่วนแอดมินนั่งนานปวดไหล่นะคะ เห็นไหม ซึมไวมากนะคะ ซึมไวมากบอกเลยว่า ได้ใช้ครีมน้ำมันมวยนะ จะติดใจแล้วก็ไม่ค่อยอยากกลับไปใช้ไอตัวน้ำมันเหลืองนะ แต่แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบเห็นไหมคะ ซึมแล้ว ซึมแล้วนะคะ แล้วก็เย็นเย็นหอมหอมกลิ่นน้ำมันมวยเลย แต่ว่าอยู่ในรูปแบบหลอดนะ ใครสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์นะแอดมินปักตะกร้าไว้ที่มุมซ้ายล่างนะคะ แต่ถ้าใครไม่สนใจช่วยกดตะกร้าดูสินค้าให้แอดมินหน่อยนะคะ ไม่สนใจไม่ต้องซื้อนะคะ รอบนี้ mission นะไม่ต้องมีออเดอร์ แค่กดดูผลิตภัณฑ์พอนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดมินจะปักน้ำมันมวยไว้ให้ ช่องของแอดมินนี่นะคะ สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ สูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทาง สถิติจากงวดก่อนหน้า เอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น